Play of the game. I require assistance. A taste of poison.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Joy with Friends นะครับ ขณะนี้เราอยู่ในเกม Overwatch กับตัวละคร DPS เอ้ย Support Moira นะครับ Moira เป็นตัวละคร Support ตัวหนึ่งที่เล่นง่ายไม่ซับซ้อน อยากฮิวเพื่อนคลิกซ้าย อยากทำ damage คลิกขวา แต่การจะให้เล่นให้เก่งนั้นค่อนข้างยากทีเดียว เพราะอะไร เดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟังนะครับ คลิกซ้าย heal ของ Moira นั้นแรงและเป็น AOE ยิ่งเพื่อนในทีมกระจุกตัวกันโดน damage พร้อมๆกัน เราเนี่ยแหละสามารถ heal เพื่อนทั้งทีมได้ด้วยตัวคนเดียว ก็ฟังดูดีนี่ แต่ข้อจำกัด heal ของ Moira นั้นสามารถหมดได้ครับ ไม่สามารถ heal ต่อเนื่องเหมือน sup ตัวอื่นๆได้ การที่เราจะสามารถ heal ได้ต่อนั้นมี 2 วิธีคือเราต้องรอเวลาสักแป๊บหนึ่ง หรือว่าทำ damage คลิกขวาให้โดนศัตรู จะเป็นการเพิ่มเกจ heal ให้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง การคลิกขวาดูดเลือดทำ damage ศัตรูพร้อมกับดูดเลือด สามารถคลิกค้างได้เลยโดยไม่ต้อง reload และเราไม่จำเป็นต้องลากเมาส์ให้โดนตัวตรงๆก็ได้ แค่เฉียดๆก็สามารถทำ damage ได้แล้ว ส่วนข้อเสียก็เหมือนเดิมนะครับ ระยะสั้นและพลังโจมตีค่อนข้างต่ำ เหมาะสำหรับไว้เก็บตัวเลือดน้อยมากกว่า ไม่แนะนำให้แย่งหน้าที่ของ DPS เขานะครับ สกิล E เลือกลูกบอลปล่อยไปด้านหน้า และลูกบอลนั้นสามารถชิ่งไปชิ่งมาได้ แต่มันมีกิมมิคอยู่ที่ว่า การจะเลือกลูกบอลนั้น ถ้าอยากได้บอล heal ให้เรากดคลิกซ้าย ถ้าอยากได้ลูกบอลทำ damage ให้เรากดคลิกขวา ลูกบอลทั้งสองแบบนี้จะอยู่ได้ประมาณ 7 วิหรือจนกว่าลูกบอลจะหมด ลูกบอลทั้งสองแบบนี้จะเพิ่มเลือดหรือทำ damage รอบๆของลูกบอลที่ผ่านไป เราสามารถปล่อยบอล heal และ heal ไปพร้อมๆกันได้ หรือบอล damage แล้วก็ทำ damage แล้วก็ดูดเลือดไปพร้อมๆกันได้เหมือนกัน อัตราส่วนของบอล heal กับบอล damage นั้น บอล heal จะให้ค่า heal ที่เยอะกว่าทำ damage นะครับ ฉะนั้นหากถึงเวลาที่ต้องเลือก ผมแนะนำให้ปล่อยบอล heal มากกว่านะครับ สกิล Shift Fade หายตัวไปจาก map พร้อมล้าง debuff สามารถเคลื่อนย้ายไปในทิศทางที่ต้องการได้ ใช้สำหรับพุ่งหนีหรือเก็บตัวเลือดน้อยก็จะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับ ผมเห็นผู้เล่นหน้าใหม่หลาย ๆ คนนะครับ ใช้สกิลนี้เพื่อเข้าทำแต่แล้วกลับสู้ไม่ได้ต้องหนี แต่มันก็หนีไม่ได้นะสิ เพราะว่าสกิลนี้ติด cooldown เข้าไปแล้ว สกิล Fade มี trick เล็ก ๆ น้อยๆ ก่อนที่สกิลนี้จะหมด ถ้าเรากดกระโดดก่อน เราจะสามารถพุ่งไปได้ไกลกว่าปกติ และกระโดดได้สูงกว่าปกติ skill ultimate ทำ damage พร้อม heal ไปข้างหน้าเป็นเส้นตรง สามารถทะลุโล่ต่างๆได้ และเพิ่ม move speed ให้กับตัวเองด้วย ultimate สุดแกร่งของ Moira แต่ยังสามารถโดนหยุดได้ด้วย stun เล็งที่เพื่อนจะเป็นการ heal อย่างมาก เล็งที่ศัตรูจะเป็นการทำ damage อย่างมากเช่นกัน วิธีใช้ที่ดีที่สุดคือปล่อย ulti ให้โดนทั้งเพื่อนร่วมทีมและศัตรู เพราะได้ทั้ง damage และได้ทั้ง heal ด้วย ในส่วนของอัตราการ heal จะแรงกว่าทำ damage เหมือนกับ skill E นั่นเอง สรุปแล้ว Moira ถ้าเล่นจนชำนาญแล้ว Moira จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตายยากมากๆ หน้าที่หลักๆของ Moira คือการ sup เพื่อนร่วมทีม พร้อมกับช่วย DPS จ่าย damage ขอย้ำนะครับ ช่วยเติม damage ไม่ใช่ไปทำ damage แทนเขา เห็นมือใหม่เล่นทีไรหงุดหงิดทุกที ด้วยความที่ skill ไม่สามารถช่วยเบรกเกมบุกได้ การช่วยเติม damage เล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถชะลอเกมบุกได้เหมือนกัน Moira ในระดับ rank ต่ำๆ ผู้เล่นส่วนใหญ่จะยังจับเป้าไม่ค่อยแม่น Moira จึงเป็นตัวละคร support หรือ DPS ที่ถูกเลือกมากเป็นอันดับต้นๆ ในการไต่ rank นั่นเอง ในการไต่ rank ระดับสูงๆ ก็อย่าหวังเลยว่าจะไปล้วงเขาได้ง่ายๆ <laughs> อย่าหาว่าผมไม่เตือนนะครับ จบกันแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Moira ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปักตะไคร้ให้ด้วยนะครับ หรืออยากให้มารีวิวตัวไหน ฝากทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
พวกเรา Joy with Friends อย่าลืมมาจอยกับพวกเรานะคะ